ยาคุย
ไปเบิ้งไปเบิ้ง ทายแกบนะ เออ นี่คือแกบ แกบเป็นไงวะยกขึ้นมาดู ไปเบิ้งดู เออนี่คือแกบ เอาเทลงไปวันนี้
โอ้ย
เทลงไป เทแกบลงไป
แย่ว่าเจ้าเอ้ย
เอาพอหรือบ่
พอแล้ว ของดีมีหน่อย
บดออกมาเป็นลำ ละเอียด
ถ้าปรับถ้าหมุนไปไล่ขวานี่คือปรับให้ละเอียดแม่นบ่พ่อ
ครับหมุนซ้ายหมุนซ้ายมันเข้า
อ๋อ หมุนขวามันออก
หมุนซ้ายเข้าหมุนขวาออก
ครับ
ปากกาเมจิกก็เขียนไว้ก็ได้วน
พร้อมขวดลงอีกดู เปิดเลี้ยงลิ้นออกให้หมดเลย ก็มันปลิวไปดีว่ะ
เดี๋ยวว่า
ว่าทำนี่บ่ ดีวะ
เอาตอนนี้ละ โอ้มันก็ดีแล้วตัวน่ะ
มันบ่เป็นแป้ง
หืม
เออลองปรับมันก็ได้ตัวหมุนหมุนคอยมันดังแก๊ดแก๊ดแก๊ด หมุนสองข้างหมุน
ตาปรับนี่คือปรับทั้งสองแม่นบ่พ่อ
ครับหมุนซ้ายทั้งสองนั่นแหละ
แต่ดังแก๊สนี่คือหิน
เออ นี่ก็เคียงกันแหละ
ถ้าหมุนเขามันจะหมุนดีอันบอก
หมุนของกับหมุน
แบบมันจะหมุนดีละ ผสมใส่ห้ำบัด
เป็ดกินพอดีเลยเป็ด
ครับ
วันนี้ก็ผสมห้ำใส่ห้ำมันก็
อันนั้นหมุนออกมันจะเป็นแห้ง หมุนออกจะเป็นแห้งดัง นี่หมุนเข้า นี่คือเครื่องบดแกลบ Dikota ครับได้ผลดี 100%